พอปวดฉี่ตอนกลางคืนหลาย ๆ คนก็ไม่อยากที่จะลุกขึ้นมาเพื่อเข้าห้องน้ำก็เลยทำการอั้นเก็บไว้เพื่อจะมาฉี่ในตอนเช้า เชื่อว่าหลาย ๆ คนเป็นแบบนี้กันเยอะมาก และหนึ่งในนั้นก็คือเราเอง บอกเลยนะทุกคนว่าสิ่งที่เรากำลังทำอะคือมันผิดมากๆ เพราะว่ามันจะส่งผลต่อร่างกายของเราแบบเยอะมากอย่างเราตอนเนี้ยก็พบเจอกับปัญหานะคะ เป็นกระเพาะปัสสาวะอักเสบเพราะว่าการฉี่นี่แหละทุกคน ทุกคนมันเป็นอะไรที่แบบ ฉี่ได้ไม่สุด พอฉี่ก็รู้สึกแบบปวด รู้สึกแบบฉี่กระปิดกระปอยอะทุกคน ดังนั้นนะใครที่รู้สึกว่าเออมีอาการเริ่มปวดฉี่อะไรเงี้ยก็คือแนะนำให้รีบไปเข้าห้องน้ำเลยนะ อย่าอั้นไว้เด็ดขาด หรือว่าตอนนี้สำหรับใครที่มีอาการไปแล้วเป็นไปแล้วเหมือนเรานะคะ ก็คือเป็นกระเพาะปัสสาวะอักเสบเนาะเราแนะนำเลยนะคะทุกคนสำหรับ Uherbal P ตัวนี้ น้องเป็นสมุนไพรนะคะ ทุกคนที่ทาแล้วนะจะช่วยในเรื่องของกระเพาะปัสสาวะอักเสบเรารู้สึกว่าเราเป็นนะทุกคนเราก็ได้ไปตรวจใช่ปะแต่ว่าก็ได้ยามาทานนะ แต่ส่วนตัวเราอยากทานเป็นสมุนไพรมากกว่าไม่ได้อยากทานยาจ๋าไปเลยอะทุกคน เราก็ได้ไปเจอรีวิวน้องตัวนี้แหละค่ะแล้วก็เห็นคนทานกันเยอะมากก็เลยแบบเอออยากลองทานบ้างเห็นเขาทานแล้วอาการมันก็ดีขึ้นอะไรเงี้ยทุกคนก็เลยไปตามมา ตอนนี้กำลังเพิ่งเริ่มทานนะคะ เดี๋ยวไว้ทานไปสักพักแล้วอาการเป็นยังไงเดี๋ยวเขาจะมาแนะนำให้นะทุกคน แต่ต้องบอกก่อนนะคะว่าทานยาอย่างเดียวไม่ช่วยให้หายเลยนะทุกคน เราต้องเปลี่ยนพฤติกรรมของเราด้วย นี่เราก็คือมารีวิวตอนตื่นนอนเลยนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้ไปเข้าห้องน้ำมาใช่ป้ะแล้วแบบว่ารู้สึกว่าตอนนี้ฉี่แล้วไม่แสบไม่ขัดแล้วทุกคน ที่อาการดีขึ้นก็คือ 1 เราทานน้องตัวนี้เลยนะคะ แล้วก็2เนี่ยคือเราปรับพฤติกรรมของตัวเอง อย่างเมื่อคืนอะนอนไปแล้วนะทุกคน แต่รู้สึกว่าเหมือนปวดฉี่อะก็คือแบบรีบปลุกตัวเองลุกมาแล้วก็เข้าห้องน้ำเลยไม่ได้อั้นไว้เหมือนก่อนหน้านั้นอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าอาการมันก็ดีขึ้นตามลำดับนะคะ ทุกคนสำหรับใครนะคะที่อยากได้ตัว Uherbal P ตัวเนี้ยก็สามารถไปจิ้มตะกร้าได้นะคะ ทุกคนตอนนี้เขามีโปรโมชั่นสุดคุ้มมากๆไปเลือกซื้อกันได้เลยค่ะ